ไฟฉายมา อ่ะ ส่องให้ผม ผมน่าจะใช้สองมือ เรียบร้อย
ไหลอยู่นะ
โอ้โห มันดึง นี่น่าดูเลยนะ
ดุนะ ดุนะ
ดุ มันดุ
ดุนะ
มันดุ พันเลย มันพัน มันพัน
ดุนะ ใหญ่ด้วยนะ
ใหญ่ด้วย อ่ะ โอ้ ถุงเล็กไปป่ะ นี่ถุงใหญ่ป่ะ
หนีบไว้ก่อนไหม ให้มันเหนื่อยก่อนไหม
เออ ไม่ เอาถุงมาใส่เลย
ใส่ได้เลยใช่ไหม
เออ ถ้าลงถุงแล้วมันจะอ่อนทันทีเลย มีถุงใหญ่ป่ะ
กระสอบอะ
เออ กระสอบ
ไม่มีสิ
ฮะ
ไม่มี
ไม่มีก็ต้องเอาลงเล็กเนี่ย
ลงได้เหรอ
ได้ เอาอ้าปากถุงให้ผมหน่อย
แป๊บนึงนะ ใจเย็นนะ
หลุดหรือเปล่าวะ เฮ้ย หลุด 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 มานี่ จะไปไหน ดูดิ เอามันไม่อยู่
นู่น นู่น หัวอยู่นู่น หัว
เอามันไม่อยู่นะ
หัวอยู่นู่น
มา มา ต้องรีบเลย เอานี่เขาก็ถีบไปแล้ว มันหนัก
<laughs> ตัวใหญ่อยู่
โหโคตรหนักเลยอ่ะ เนี่ยถุงมันเล็กอ่ะ
ไหนดูปากเลย หนีบตรงไหนไว้อะ
มีหัว
หนีบหัว
ไหนหัวมันวะมองไม่เห็นเลยหัวเลย
นั่นนะ เดี๋ยวมันจะพัน
ไหนเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่หัว
นั่นแหละหนีบหัวไว้ไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออตั้งแต่ช่วยดึงอ่ะ
อย่าไปนะหนีไปนะ
เออเดี๋ยวเอาหัวใส่เอาหัวใส่
หนีไปหนีไปหนีไป
เดี๋ยวใครถือถุงให้ผมอ่ะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว หัวอยู่ไหน
นี่นะ
ก็นั่นไง
มองไม่เห็นว่ะ
ที่หนีบไว้เนี่ย
เดี๋ยวนะอ้าวหนีบละ
ดึงมือไฟดิ
นี่ไงเนี่ย
อ๋อเออเออ
มันจะพันเนี่ยเอาเร็ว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 
เดี๋ยวดิ
เร็ว
เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นอย่าเดินมา
จับไว้จับไว้
มันพันอีกแล้ว มันพัน
แต่โธ่
อย่ายกสิ
อย่ายกสิ
ไม่ยกไม่ยกมันหนีบอันนี้แล้ว เห็นหรือยัง
อย่ายกอย่ายกเขาจับหัวอยู่
เจอยัง ปล่อยยัง
อ่ะปล่อย
อ้าวปล่อยแล้ว เดี๋ยวมาติดนี่ผมอะ เดี๋ยว เออ
จับหางไปคนหนึ่ง อย่าให้มันใกล้กัน จับหางดิ
เดี๋ยว
แม่มันพัน
ผ่านแล้วเอา
แต่โธ่บอกมันพัน
มา
จับหาง
เออมา
เอออย่าให้มันอยู่ใกล้กันเออนี่
อ่า
แค่นี้แหละแหม
โอ้โห 4 เมตรได้มั้งเนี่ย
เอา
ถือมา
เอา
<laughs>
ถังถุงมันเล็กไป
นี่เอา ถุงมันเล็กอะมันไม่มีถุงใหญ่อะ
เอาไปไหน
ไปที่อาคารนี้
เอาไปเลยใช่ไหม
หืม
เอาไปเลย
เอาไปอาคารเลยไปพวกเยอะ เดี๋ยวก็เดินมาเอารถ
เอาใส่ถุงนี่เลยดีกว่า เอาหัวเข้าไป
เอาหางลงไป
ฮะ
เอาหางลงไป
<laughs> ใหญ่จัดแล้ว สู้คนเดียวไม่ไหว
ตัวมันใหญ่อะมันหนักอะ
เฝ้าอยู่3 วันแล้วเนี่ย
อืม
เฝ้าแมว
เนอะ
ทีแรกว่าจะเอาคนเดียวสู้ไม่ไหววะ <laughs> ตัวใหญ่จัด
อืม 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 เพิ่งปล่อยนะ
งับ
ปล่อยนะ
งับหัว
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เอายัง เข้าไป
อย่าเพิ่งเก็บมือ
หัวมันจะออกมาดิ ดันเข้าไป นั่นนั่นนะระวังจับไว้ก่อนแกะไป มันอันนี้มันหนีบมัน หัวมันจะออกมานั่นแหละ เรื่องของเรื่องอะ มายัง
ถือไปเลย ถือไปไอ้นี่เลย
หืมเอาไง
จะมัดพี่เลย
เนี่ยมันออกมาเรื่อยๆแล้ว มาจับหัวมันไว้เหรอ มา ไป
ขี่รถไป
อ๋อจะจับไว้อย่างนี้เหรอ เออให้พวกนั้นช่วยก็ได้
ขอบคุณครับพี่
เออ
ขอบคุณครับ
ครับครับ มันใหญ่